ประจบเก่งกับทำงานเก่ง ใครจะรุ่งกว่ากัน ผมบอกเลยอยู่ที่ mindset ของเจ้าของ อยู่ที่ mindset ของหัวหน้า ผมชวนคุยอย่างนี้ คนที่ 1 ประจบเก่งแต่ทำงานไม่เก่ง คนที่ 2 ทำงานเก่งแต่ประจบไม่เก่ง คนที่ 3 ทั้งทำงานเก่ง ทั้งประจบเก่ง ท่านคิดว่าถ้าท่านเป็นหัวหน้า ท่านจะโปรโมทใครให้โตไปกว่ากัน ผมถามมาเยอะแล้วทุกคนเห็นเหมือนกัน คือคนที่ 3 ทั้งเก่งงานและทั้งเก่งประจบ จริง ๆ แล้วมันคือการ PR มันคือการ Present ถ้าคุณทำงานเก่งแล้วอยู่หลังบ้าน คุณเตรียมน้อยใจไปเถอะเจ้าของไม่เห็น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปรับ mindset พวกนี้แค่รู้แล้วทำการเติบโตแบบก้าวกระโดดไม่ได้ยาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า HR หัวหน้าเจ้าของคุณควรจะต้องสอนลูกน้องสร้างวัฒนธรรมอย่างไร ตัวพนักงานเองคุณรู้เทคนิคที่คุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดละ เรามีคู่มือสำหรับพนักงานปรับ mindset ตัวเองที่จะทำให้ไม่ปิดทองหลังพระ ที่จะทำให้เปลี่ยนแนวคิดและกลายเป็นพนักงานคุณภาพ แล้ววันนั้นคุณจะมีค่าขึ้นมา ใครสนใจคู่มือเหล่านี้ทักสนใจเรามีทั้งสัมมนาและมีคู่มือต่างๆ ที่จะมาช่วยเหลือทุกคนให้เติบโตไปพร้อมกันกับ Law HRD
รู้เทคนิคกฎหมายแรงงานที่ลูกจ้างและนายจ้างควรต้องรู้ เพื่อไม่เสี่ยงและเรียกร้องสิทธิ์คืน ร่วมเรียนรู้เทคนิคในสัมมนาออนไลน์ฟรี กดตามลูกศรนี้ได้เลย